ใช่เปล่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ถามกันเอาเองค่ะบูมงงค่ะบูมไม่รู้เรื่อง
เธอรู้เธอแอบจ้า
ฉันไม่รู้ มันเป็นน้องที่น่ารักรู้แค่ว่าเป็นน้องที่น่ารักกันทั้งสองคน
แน่
บิ๊กเบส
ก็เขาบอกเป็นไม้เหมือนกันน่ะบิ๊กเบสบูมหรอ
จบ3คนได้ละค่ะ
โอ้ยสวยว่ะมึงพี่หมูสวยจัง่สวยจังเลยอ่ะ
แม
กระเทยมากเลยอ่ะ
เร็วๆไป แม่อยากไปสีไหนแม่บอกบูม เล่าบูมก็รักนะครับ
อืม แต่ไล่มุ้ยหรอก ไม่เป็นไร
พี่มาตูมมาพี่มาตูมเอาราคานี้มาให้บูมเนี่ยประเด็น
ใช่
บูมถึงบอกว่าแม่จ๋า ราคานี้หาซื้อจากไหนไม่ได้เอาภาษาอังกฤษคืออะไร
Hi, I'm from Kenya. Hi, hello Kenya boy.
Oh yeah, you Kenya boy.
I love Kenya.
Yes, I love Kenya.
I love you.
อ่ะแม่คนหน้าเพจอีก10 วิไปทันไหม
มาค่ะ
แม่อยากไปสีไหนแม่บอกเลยนะว่าเอ้ยอันนี้ใช้ก่อนนอนได้นะคะใช้ก่อนนอนได้หรือว่าตื่นมาก็ใช้ได้เลยนะคะ
จริง เขาบอกว่าหนึ่งแพทเท่ากับหนึ่งมาร์กเลยอ่ะ
ถูก
อันเนี้ย
แม่
ตัวนี้ที่คุณนาราเขามาในรายการ <laughs> ตัวนี้แหละ
ใคร
นาราเทปนี้เทปนารา
นิวนาราเหรอ
จริงโหถ้าเป็นซีซั่นของแกแล้วนารามากูว่าสนุกเลยอ่ะมึงคงเถียงฉ่ำมึงคงเถียง
ด่ากันค่ะ เดี่ยงชามเลย
พี่มาตุมตัวจริงสูงมากขอบคุณครับ
เอามา
ปาต่อมา
ขอต่ออย่างอื่นก่อน แล้ววนๆทั้งคืน
ใครอยากได้อะไรอ่ะค่อยมาบอกทีหลังก็ได้ค่ะ
คนมีแฟนใช่ไหมคืออะไรอ่ะ ใครเป็นแฟน
คนมีแฟนใช้ได้ไหมแม่
โอ้ต้องใช้ นะแม่ถ้ามีแฟนแล้วไม่ดูแลตัวเองอ่ะ
อุ้ย ยิ่งเดี๋ยวไม่งั้นแฟนเราก็จะไปดูแลคนอื่น
ผัวมีเมียน้อยนะคะ
ถูก
ผัวมีเมียน้อยนะคะ
คนมีแฟนควรใช้คนโสดยิ่งควรใช้ค่ะ
ถูกถ้าเราสวยอะแม่มันจะปังผู้ชายจะไม่ได้กินข้าวนอกบ้าน
บอกเลย <laughs> แต่ว่าปีเนี้ยมีแต่ข่าวแบบคนนอกใจคนแบบเพื่อนรอบตัวมีแต่คนเลิกกับคนรอบตัวเต็มไปหมดเลยอะปีเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องถ้าเกิดใครไม่รักเราเราต้องรักตัวเองค่ะดูแลตัวเองพอ
แฟนรักเรามากใช้สูตรไหนดีว้ายเติมน้ำให้ผิวค่ะช่วงนี้ขาดน้ำไหมล่ะ
เออค่ะ
ถ้าขาดน้ำอะขาดน้ำเติมน้ำให้ผิวสีม่วงค่ะแม่
จริง ใช่
สีม่วง
ผู้ชายยังไงก็ชอบน้ำ
ใช่ผู้ชายชอบน้ำแม่เอาไปเลยสีม่วง เร็ว
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
ๆเร็วผู้ชายชอบน้ำนะคะร้าน12การช่างสวัสดีนะคะ
แปะยังไงคะ
แปะยังไงคะนี่
ก็ออกมาแล้วแปะได้เลย
มันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็เขาก็จะมีอันนี้ให้อยู่ข้างในนะ
ค่ะ
มีนี่นะแล้วก็เปิดอย่างนี้ค่ะแต่ต้องฉีกก่อนนะคะนี่
อืม
ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะก็คือจะแปะตรงนี้เลย
ถูก
นะคะนี่
มันก็จะกลืนไปกับผิวเลยแม่
แล้วก็จะกลืนไปกับผิวเลยแปะนี้หนึ่งแปะฝั่งนี้หนึ่งแปะหน้าผากหนึ่งแปะคางหนึ่งแล้วก็จมูกอีกหนึ่ง
ปึ้ง เอาแล้วแปะคาง เอาแล้วแปะคางกันด้วยเหรอวะ
แปะคางด้วยค่ะแม่เดี๋ยวมันจะเติมน้ำไม่ถึงคางนะคะ เอาแม่เร็วๆครับสั่งซื้อ เร็วๆแม่
ฟังเพลงแล้วกูอยากกินหมูกระทะเลยอะ
เออ
เล่นกับเธอว่ารัก
อีกหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งออเดอร์
อีกหนึ่งออเดอร์เราไปต่อนะ
นี่ มาจ้ะ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
แม่ต้องกินข้าวนะมีอะไรอีกไหมแม่เอามาให้วนครบอีกรอบหนึงแล้วหนูก็จะดูว่าเนี่ยมันไปได้
ไหนมีอะไรบ้างอ่ะ
มันเป็นช่วงที่มันแบบ
มีอะไรต่อเราครบแล้วเหรอ
ยัง อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
GS เป็นโปรตีนสำหรับผู้ใหญ่เป็น plant based ของดร.จิว
แม่
มีสี่รส
Steel S
เฮ้ยแต่อร่อย
ใครเคยกิน
แต่อร่อยจริงนี่
ชงกับน้ำอะไรแม่
แม่น้ำเปล่านี่ไง
น้ำเปล่าปกติ
แม่อย่างนี้
แล้วแบบไม่ฝืดคอเลยกินได้เลยเดี๋ยวพี่ชงให้บัวรสอะไร
ขอนั่นไหม
เพราะเธอเป็นคนกินข้าวน้อยอ่ะไม่ค่อยมีเวลากินข้าวอ่ะเธอจะรสอะไร
ใช่แม่
เอาอะไรแม่เอาอะไร
มันมีนมฮอกไกโดมี dark chocolate มีชาไทยแล้วก็
เอาอะไร
coffee latte
นมฮอกไกโด
อุ้ยรสมากเป็น
อร่อยค่ะใครเคยกินอันนี้
feel ลูกคุณหนออันนี้
ใช่ค่ะแม่
ที่พี่แพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ว้าย
ใช่ mentor แพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์น้ำเย็น
น้ำเย็นได้ไหมหรืออะไร
เอาน้ำเย็นก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้
ก็ได้
อ่ะใครเคยกินแม่วันนี้ราคา ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตูม
ปึ้ง
ไปค่ะ
กันหรืออย่างไร
เอาให้ทัน เอาราคาให้ทันกี่บาทคะ
ต้องเทน้ำออกก่อนปะต้องเทน้ำออกก่อนปะ
เทนิดนึงแม่
ไม่ต้องเทนี้ด้วยแม่เอาถ้วยเอานั้นเลย
นี่ไง
ถ้ามันผสมง่ายอ่ะไม่ใช่สิแก้ว
อืม
แก้วเลยคนจะได้เห็น
ขอแก้วหน่อยค่ะแม่
ได้ 663โอ้ my god
โห
แม่จ๋าปกติเขาขายกันอยู่ที่1,000 กว่าบาท
ใช่ คือตัวเนี้ยของเขาดีเขาบอกอย่างนี้นะซึ่งมันคือ plant based นะพี่บูมันไม่ใช่เป็นโปรตีนจากสัตว์นะเป็นโปรตีนจากพืช
เป็นโปรตีนจากพืชค่ะ
ใช่แกดูกลิ่นดิ
นุ้ยแม่นมฮอกไกโดเลิศเวอร์
ใช่ฉันชอบนมฮอกไกโดมากฉันไม่ได้แค่ชอบนมฮอกไกโดด้วยฉันชอบไข่ฮอกไกโดด้วย
โอ้ my god เอาเร็วแม่
สองสกูป
สาวสักคูเร็วๆ
เพราะว่าหล่อนไม่ค่อยได้กินข้าวจริงๆอันนี้มันเหมือนแบบเป็น feel แบบเพิ่มโปรตีนอย่างเงี้ย
เพิ่มโปรตีนแม่บางคนออกกำลังกายแล้วแบบว่าโปรตีนไม่ถึงก็เท่านั้นนะ
ถูก
นี่นมฮอกไกโด
ใช่พี่บูมลองชง มันเหมาะกับแบบผู้สูงอายุที่แบบสูญเสียกล้ามเนื้อได้ต่าง
ว้าวคนง่ายจัง แม่คนง่ายมากแม่ให้เคยซื้อบ้าง
ๆหอมเหรอแม่
หอมเลย
หอมเนาะหอมนมอ่ะ
ราคา มา
เข้ามาดูก่อนได้นะคะมีทั้งหมด4รสชาติด้วยกันนะ
วาย
มีนมฮอกไกโดที่บูมกินอยู่แล้วก็มีกาแฟ coffee latte มีชาไทยแล้วก็มีช็อกโกแลตจ้ะ
นมฮอกไกโดอร่อยมาก
แต่ ชอบนมฮอกไกโดจริงหอมมาก
ชาไทยก็น่า แม่เร็วๆค่ะตอนนี้กี่นาทีแม่ได้กินไหมแม่ได้ใช้ไหมแม่ได้กินแม่ได้ใช้แม่กดไปเลยราคานี้แม่หาไม่ได้แล้วนะ
ถูก
แล้วคนดูเยอะเนี่ยแม่เอาให้ทันคูปอง
มีคนกดได้600กว่าด้วยเหรอวะ
ฮะ
มีคนกดได้600กว่าด้วย
2 กระปุก746เลิศ
ฮะ หรอ เธอทำไมเธอต้องโชคดีจังอะ
เอานี่ แม่มันเป็นคูปองไปเรื่อยไปเปื่อยของหนูนะ
เลิศ
เป็นคูปองคนดวงดีเอ้ยใคร
ใครดูไลฟ์บูมแล้วเหมือนโชคดีอยู่นะ
ใช่เพราะว่าเอาแต่ของเทพๆมาน่ะ
ถูก
เอาแต่ของแรเทพมา วนให้ครบก่อน มึงเอาอะไรกันดุกันแดดมาน่ะ
กันแดด
กันแดดมาเลย ฮายสวัสดีค่ะ
กันแดดพี่เปี๊ยกขอกันแดด
เอาให้ทัน Love เห็นไหมล่ะ Thank you so for you Love you too
I love you too. Welcome to Thailand, land of smile.
Yes
อันนี้คือตัว อันนี้คือหน้า
เร็วๆแม่ได้ใช้ไหมได้กินไหม หรือแม่อยากได้อะไรแม่บอกนะ เอาราคามาดูกัน
อย่างเงี้ย
อันนี้เขาขายในห้างเหรอ
ออก
ไม่มีในห้างเลย
ตัวใหม่ออกมาเขามาเปิดตัวกับรายการนี้เลยแม่
เห็นไหมอ่ะขึ้นมาละ ขึ้นมาละ
รสชาติอะไรรสลาเต้มีคาเฟอีนไหม
มี
ไหนวะนี่ลาเต้นี่ไม่มีสิมันเป็นกลิ่นรสชาติก็คือ
ไม่อันนี้
มันกินรสชาติกับ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีแบบ
ช็อกโกแลตลาเต้ตรง
อ๋อขอโทษครับตุ้มหยิบผิดไหนวะ
ช็อกโกแลตแม่
ลาเต้อยู่แถวๆนั้นน่ะ
สู นี่เดี๋ยวบอกให้เลยว่า
ลาเต้นี่
no sugar no soy no trans fat นะฮะ no dairy free นะฮะก็คือกินคือจริงๆอ่ะมันเป็นเพื่อสุขภาพโดยตรงอะครับแต่เพียงแค่มันแต่งกลิ่นมาเพื่อให้แบบ
จ้ะ
ทานง่ายเฉยๆ
เออ
นะฮะเพราะว่าเขาเน้นเรื่องของคุณค่าโภชนาการต่างๆของความเป็นแบบว่าโปรตีน plant based ที่ทำมาจากพืชไม่ได้ทำมาจากสัตว์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้เลยง่ายๆ
ใช่จ้ะแม่จ๋านี่กินได้ง่ายๆเลยอ่ะแม่ดูกินไหนบอกนะแล้วกดได้เท่าไหร่บอกเลยเมื่อกี้ผ่านไปแวบเดียวในยอดวิ่งนะ คนซื้อกันจริงนะแม่นะ
เออวันนี้มาว่ะ
เอาให้ได้นะคะเอาให้ได้ แม่ราคาปกติไม่ใช่ราคาดีนะคะ
พันเท่าไหร่1,200มั้ง 1,200 กว่าบาท
กดแล้วค่ะโอ้ยแม่ขอบคุณนะคะแม่ได้ใช้ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ
แม่ได้กินค่ะเป็นโปรตีนค่ะแม่จ๋าเป็นโปรตีนจากพืชนะคะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ อันนี้ใครที่แบบโปรตีนไม่ถึงเนี่ยทำอะไรยังไงก็แบบ ไม่ค่อยเห็นมาละ เริ่มมาละเริ่มมาละ
เฮ้ยกดรัวมาก
เอาให้ได้แม่จ๋าตอนนี้ขึ้นกี่บาทจ๊ะ ของบูมขึ้นอยู่ 1,200 ของบูมขึ้นอยู่ประมาณ1,000 1,100 1,200ประมาณเนี้ยแต่ถ้ากดได้ต่ำกว่านั้นแม่จ๋าคูปองมานะ
แป๊บนึงลูกเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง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 ก่อนนะ
ชอบมาก
จะทาปากเหรอจะทาปาก
เล่นด้วยอยากเล่นด้วย
แม่ repost ด้วยนะคะโอ้ยสวัสดี 100,000ใจค่ะ
จะทาปากเหรอลูก
วาย
ขอบคุณ100,000 ใจ ได้749 โอ้
กินข้าวเผื่อนางเรียกขนาดนี้ฉันไม่กินข้าว
my god
ลดจริง
เผื่อนางเรียก
ได้2กระปุก7บ้า
ฮะ
ใช่หรอ
สองกระปุก740กว่า
ไป
จริงหรอ
ตกปุกกว่าเท่าไหร่เองอะทำได้ไงอะ
มาจำได้ไหม
ไม่อันนี้ใช่หรอ
เออ
เขาบอกนี่ไงเขาเขียนว่าได้2กระปุก746 นี่บางคนบอก 766
เนาะ อันนี้นะ
เอาแม่คำนวณสินะ
อะไรจะกินอะไรจะทาปากเหรอลูก
จะคำนวณเหรอ
ว่าคำนวณคือตกถุงละเท่าไหร่
ตกกระป๋องนึงอะเนาะ
ตกกระป๋องละเท่าไหร่
เมื่อกี้เขาได้เท่าไหร่นะ2ป๋องเท่าไหร่นะ
โอ้โห
6เท่าไหร่นะ647หรอ
764มั้ง768
764หาร2ตกกระปุกละไม่ถึง400
ว้ายโปรตีนแม่
แล้วกินได้ยาวๆด้วย
กินได้ยาวๆค่ะหอมมากถ้าบูมแนะนำนะชาไทยก็อร่อยถ้าคนไม่ชอบกินอะไรแต่ถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตแม่ไปเลยค่ะไปช็อกโกแลตเลยไม่ฝืดคอค่ะแม่ไม่ได้เหมือนโปรตีนทั่วไปไม่ฝืดคอค่ะไม่จับตัวเป็นก้อนอันนี้คืออร่อยเลย อันนี้คืออร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยอ่ะแม่ จริง เอาให้ทัน
เดี๋ยวแกกินนะอยู่ท้องอยู่นะพี่บูม
เกี่ยวกับนอนอไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
มันลงวบอย่างนี้เลยแม่
อือฮึอือฮึ
อ่ะแม่เร็วๆอุ้ยว่าเป็นเล่นนะคนกดเยอะนะเนี้ย
สั่ง 4กระปุกถูกมาก
สั่งสี่กระปุก ว้าย
ได้เท่าไหร่อ่ะ
สี่กระปุกได้เท่าไหร่จ๊ะ
บอกราคาหน่อยสิแม่ กูเรียกแม่ไปด้วยนะเนี่ย
ได้เลยแม่บอกหนูเลย ได้ใช้ได้กินแน่ว้ายเห็นไหมล่ะคนยืนยันเยอะอุ้ยแม่ขายดี แม่ บุมที่บุมพูดเนี่ยบุมเอาของดีมาให้แล้ววันนี้ที่บุมจะมาสู้กับแม่อยากให้แม่รู้ว่าเฮ้ยคนที่ได้ แบรนด์เอามาใช้คำว่าแบรนด์หาคูปองมาให้บูม
อืม
และบูมก็มีคูปอง support และแม่จะได้โปรตีนในราคานี้ค่ะ แม่กดได้เท่าไหร่แม่บอกหน่อยแม่ และซึ่งดร.เจลเนี่ย เขามีมายาวนานมากเขาเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆจิวไง
ดรจิว ดรเจลของเรา
จิว
อาจารย์นี้เขาชื่อจิวเอสมันก็คือแตกมาจากดรจิวอีกทีนึง
ดรจิวเห็นไหมล่ะ
ใช่ก็เป็นพรีเซนเตอร์นี่เป็นแพนเค้กอันนี้เป็นแม่แพนเค้ก
ใช่ แม่หน่อยเหรอหรือเป็นแม่หน่อยเหรอ
เป็นแม่หน่อย
หรือเป็นแม่หน่อย
ฉันเห็น
อันนี้แพนเค้กค่ะ
บิลบอร์ดใหญ่โต
ดีจริงค่ะเห็นไหมแล้วยอดวิ่งหนูถึงบอกว่าเฮ้ยเอาให้ทันเวลาเอาให้ทันคูปอง
เฮ้ยเธอเลิศ
แม่เนี่ยเอาให้ทันเวลาให้ทันคูปองใครมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านแม่จ๋า
จริง
กดเลย นะคะกดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เอาให้ทันเลยเนี่ยแม่เอาให้ทัน เนาะคนมันต้องกินโปรตีนเนาะแม่เนาะ
คือถ้ากินข้าวครบแบบห้ามแบบห้าหมู่อะ ต่อมื้ออะมันก็คงไม่ต้องหรอกแต่คนเราอะมันครบป่อแม่วันนี้หล่อนกินครบห้าหมู่ไหม
แม่ มันไม่ครบ ไข่เจียว
เนี่ยก็ไม่ครบหล่อนได้แค่ carb กับไข่ แน่นิดเดียวเองแค่แบบนิดเดียวเองแบบไข่โปรตีนคือนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูก
ต้องเติมโปรตีนเพิ่มแม่
นะผู้ใหญ่ที่กินข้าวยาก
เออจริง
อันนี้เรื่องจริงแม่
แม่แต่จริงๆแม่ฉันก็เริ่มเป็นแล้วนะเหมือนเลิกกินเหมือนแบบไม่ค่อย
เบื่ออาหารน่ะ
เออเหมือนแบบทำอะไรให้กินเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่อยากกินชอบกินกินข้าวไม่กี่คำสามคำก็วางอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่เบื่ออาหาร
ถูก
คุณพ่อคุณแม่ใครเบื่ออาหารปีใหม่ซื้อกลับไปเถอะค่ะ
อืม
นะคะแล้ววันนี้ราคาโปรนะ
เลิศ
เอาให้ทันเนี่ยเอาได้เห็นไหมล่ะของมันขายดีมันก็จะขาย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
เห็นไหมล่ะเร็วๆอ่ะเดี๋ยวเรารอดูแม่เรารอดูยอด
ไม่น่าเชื่อ อ่ะรอดูรอดู
อันนี้ให้แม่รีวิวกันเลย
ใครเคยกินบอกหน่อย
ใครเคยกินบอกหน่อยใครยังไม่ยืนยันแม่ยืนยันนะ วันนี้บูมเอาราคามาสู้ให้
เลิศ
ราคาเนี้ยบูมเอาราคามาสู้ให้ นะคะ เพราะฉะนั้นแม่จะได้ราคานี้
อืม
เคยกินค่ะเห็นไหมพี่ลีนสวัสดีพี่ลีนนะจ๊ะพี่ลีนชอบรสชาติไหน นะคะมี4รสชาติด้วยกันนะคะชาไทยค่ะนมฮอกไกโดค่ะช็อกโกแลตนะคะแล้วก็
ชาไทยช็อกโกแลตก็ coffee ลาเต้
coffee latte นะคะเคยกินค่ะอร่อยมากคนอายุ70ทานได้ไหมแม่ทาน้ได้ต้องทานด้วยซ้ำแม่จ๋าต้องทานด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าใครที่แบบว่าอายุ79คุณพ่อคุณแม่อายุ79เนี่ยจะเบื่ออาหารจะทานอาหารน้อยเพราะฉะนั้นโปรตีนไม่ครบค่ะ
ได ได้ อืม
พอโปรตีนไม่ครบเนี่ยมันจะลำบากนะคะ
ถามว่า70กินได้ไหมจริงๆตัวเนี้ยเป็นโปรตีนสำหรับผู้ใหญ่วัย40 up ด้วยซ้ำที่เขาทำมาเขาบอกนะแต่จริงๆอ่ะการเติมโปรตีนมันเติมได้กับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับแต่อันตัวเนี้ยเหมือนทาง GS เขาทำมาเพื่อผู้สูงอายุเลย
อุ้ยแม่ขอให้อีก5 นาที
โอ้กำลังมาเลยอ่ะตะกร้าเนี้ย
แม่ 5 นาที แม่ไป5 นาที แม่อีก5 นาทีให้ตัดสินใจอีก5 นาทีนะ แม่จ๋าให้ตัดสินใจอีก5
มา
นาทีค่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ดีมากค่ะยิ่งเป็นผู้ป่วยใช่ เอาไปฝากคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะได้เลย
จริงยายบูมจริงโอ้จริงบูม
โปรตีนนะแม่
จริงเห็นด้วยตะกร้าขึ้นแล้วนะคะแม่
ตะกร้าขึ้นแล้วนะเร็ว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 กดได้เท่าไหร่กันจ้า
คนอื่นที่อื่นกดได้1,200นะแม่
ไลฟ์อื่น1,200นะจ้าไลฟ์บูมได้กี่บาทจ้า
แล้วยกทองได้เท่าไหร่
ไลฟ์หยกทองแพงค่ะ ดีค่ะเห็นไหมล่ะ แม่อร่อยรสชาติอร่อย
มีคนกดได้
เหนื่อยไหมบูมไลค์
746 เหนื่อยไหมพี่ตูมไลฟ์กับบูมไม่เหนื่อยส
แม่อีโยกิ
พี่โยกอยากไปไลฟ์กับพี่โยกด้วยนะแต่ว่ามาหาพี่บูมก่อน ใครกดได้เท่าไหร่บอกนะเมื่อกี้มีคนกดได้740เห็นอยู่ผ่าน
เอาให้ทัน เห็นไหมล่ะมาอยู่
โอ้เป็นไปได้
มาอยู่
เป็นไปได้
แม่อะ อันนี้20,000แล้วหนูลงก่อนเอ้ยแม่เนี่ยหมดเวลานี้นะ แม่โปรตีนค่ะ อร่อย ของดร
ใช่ของดรจีเรียกดรจีก็ได้
จิว
GS ก็ได้ได้หมดแหละ
สั่งแล้ว2 กระปุกขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะแม่ได้ใช้จริงๆแล้วแม่กลับมาซื้อซ้ำแน่
จริง
เปิดใจไปเลยค่ะคนละ2 กระปุกก็ได้หรือคนกระปุกหนึ่งก็ได้
ถ้าเป็นนมฮอกไกโดมันจะมีกลิ่นนมหอมๆทานง่ายสำหรับอร่อยแบบดื่มง่ายไม่ฝืดคอเลยถ้าเกิดเป็น ลาเต้ coffee เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของลาเต้เนาะเหมือนกินกาแฟแต่ว่าไม่มีคาเฟอีนนะแล้วก็คือชาไทยก็คือรสชาติคนไทยทานง่ายอยู่แล้วเพราะว่าชาไทยคนไทย love และช็อกโกแลตอ่ะจริงๆอ่ะวัยรุ่นหน่อยจะชอบแต่จริงๆอ่ะทั้งหมด4รสอ่ะอร่อยสำหรับแบบ40 up ผู้สูงอายุกินง่ายหมดเลย
ใครที่รู้สึกว่าตัวเองติดหวานแม่ติดหวานกินแบบว่ากินอุ้ยพี่ปอเปียะสวัสดีค่ะ
อ่ะถูกอยู่แล้วติดหวาน พี่เปียสวัสดีค่ะ
เอาให้ทันจ้ะมาเอาให้ทันเวลาแม่อีก2 นาทีค่ะยืนยันออเดอร์กันเลยนะ
เจโปเปียก็เป็นคนขาดโปรตีนนะ
ต้องกินจริงไอ้ปอเปียะทำงานหนักไง
จริงแม
ทำงานแบบเมาส์มอยเรื่องนางงนางงาม
่ แล้วช่วงนี้แบบนางงามมันโอ้โหกระแสดีด้วยปีนี้รุนแรง
นะคะ ใช่นะคะเพราะฉะนั้นแม่ขาดโปรตีนแล้วค่ะแม่เปียะ ทุกคนพิมพ์ชื่อเล่นกันขึ้นมาหน่อยค่ะเดี๋ยวจะตามทีละคนเลยเป็นรายบุคคล
<laughs> ใครชื่ออะไรกันบ้าง
นะคะ ตามมาซื้อโปรตีนค่ะ
นี่ เต้นเพลงดร.จิ
มึงซื้อก่อนค่ะครบยอด20,000ก่อน
หยกทองนี่ยังไงเนี่ยหยกทองกดดิ หยกทองกดดิ
เอาเร็ว
มาต่อเลยครับ กดเลยเต้นก่อนโอ้โหสงสารบูม
มึงไม่ค่ะมึงกดก่อนค่ะอีเนี่ย มึงอย่ามา
ไปค่ะเริ่มโดะโซะโซะแล้วไปละ1 2 3 4และ5 6และอ้าวอีดอก
เออ เปลี่ยนเพลงดีกว่าแม่
อันนี้ไม่ใช่เพลงอันนี้เป็น
โปรตีนอะไรอ่ะ
บูมกูซื้อพรีเมียมให้มึงไหม
แม่
ซื้อพรีเมียมให้มึงไหม
มาหาสาวเลยยังเห็นไหมล่ะ เอากดแล้วมันไม่มา ไปแล้วมาแล้วแล้ว โปรตีนค่ะโปรตีน โปรค่ะโปรตีนจ้า นักคนเลยนะ บ้านอยู่ในอีสาน เอาให้ทันจ้าอีนั่นกดละเด้อเหลือแค่แม่นะจ๊ะ น่ารักทั้งสองคนเลยขอบคุณนะจ๊ะแม่ตา สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณครับ อร่อยแม่ อร่อยโปรตีนครบ มีประโยชน์ว้ายสั่งแล้วไปไหมสั่งสวัสดีครับ อ่ะ ไป โอ้ยแม่ขอ20,000ป่ะ
20,000จบนะ GS แล้วเดี๋ยวไปต่อซื้อผงเสื้อผ้าใดๆ ไปแล้ว
อย่างจะ ได้ อะไรนะแม่แม่จ๋าเร็วๆอีกครบตอบ20,000หนูนั้นแล้วนะ แม่เร็วๆขายดีเลยเนี่ย แม่จ๋ามาอีก5 เซตจ้า ทำไมแม่
บางเขาส่งมาเขาก็บอกว่าตัว GS Protein Plant Based ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีส่วนผสมของนมและโซเดียมต่ำรวมถึงตัว
เออ ซอดอซอจะพูด
ออกซอดอขอโทษที
ซอดอตับ
ซอดอหล่ำตุ่มลากมู กูจะไล่มุ้ยลูกเพิร์ภาษาไล่ทุยแล้วนะ
แม่มันไม่ไล่ด้วยแม่จ๋าตอนนี้เราเป็นโปรตีนดร จิวกันอยู่นะคะ
ไล่ชุยแซวรู้
คืออะไรกันแม่เลิศโปรตีนค่ะแม่โปรตีน นะคะอันเนี้ยทานอร่อยเลยทานง่ายแม่ นะคะ True คืออะไร True อะไร อันเนี้ยผู้ใหญ่ชอบแม่รสชาติอร่อยใครที่กินน้ำหวานอยู่นะใครกินชาไทยอยู่มันไม่มีประโยชน์นะแม่แม่เปลี่ยนจากชาไทยโปรตีนเป็นโปรตีนของรสจิวเถอะค่ะ นะคะ อร่อยนะขอมาต่อ นะคะ ขอมาต่อนะคะแม่ อันนี้กินสุขภาพเลย พี่บูมพูดภาษา แคทแหน่คืออะไรอ่ะ Let it go คืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะ
จะให้เราเป็นเอลซ่าละ
ได้หรออยากให้เอลซ่าแต่หน้าเราเหมือนโอลาฟนะ
เร็วเร็ว อุ้ยแม่ แม่มีสี่รสชาติด้วยกันค่ะ
สี่รสชาติครับ
สี่รสชาติค่ะ แม่ชอบรสชาติอะไรตักกันเลยในตะกร้านะคะมีรสชาติชาไทย
งานดึกต้องซักกลางคืน
นะคะ อ๋อเข้าใจผิดได้จ้า ช่างอะไรนะ แม่จ๋าอีก2ออเดอร์สุดท้าย
เลิศ เฮ้ย
แม่อีก2ออเดอร์สุดท้ายนะ เอาให้ทันค่ะ หมดเวลารอบนี้แล้วลงเลยนะจ๊ะ ครูเบียร์ค่ะครูเบียร์ต้องซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใครจะกลับบ้านปีใหม่ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ ซื้อฝากผู้ใหญ่แล้วอย่าลืมฝากซื้ออบตสมด้วยค่ะ
อบตคืออะไรวะ
อบตไงซื้อไปฝากผู้ใหญ่แล้วอย่าลืมซื้อไปฝากอบตอสม
อบ เอาจริงนะเขาดีใจนะเว้ยได้อะไรแบบเนี้ยมันคือสุขภาพมันเหมือนเราซื้อสุขภาพให้เขาว่า
สุดๆถูกนะคะโปรตีนแม่ วันนี้มุมสู้กับราคาอย่างเดียวค่ะของมันดีอยู่แล้ว เราไป กราบไปไหว้ไปขอราคามาให้
จริง
แล้วขอราคามาไม่เท่าไหร่เจอคูปองช่องบูมี
เออ
แม่กดได้เท่าไหร่แม่บอกหน่อยจ้ามา อีก2บ้านนะ อีก2บ้านไหนใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้หน่อยจ้า
กดได้เลยนะแม่แม่
ใครสั่งแล้วพิมพ์คำว่าสั่งแล้วให้หน่อย เอาให้ทันเนี่ยเอาเรื่องราคาเนี่ยแม่ สั่งแล้วว้ายแม่นายสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เนาะคนสั่งเยอะนะแม่สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ดีมากๆค่ะกินตัวนี้อยู่ผู้ป่วยชอบกินง่าย นะโปรตีนได้ถึงโปรตีนได้ครบพอชีวิตสุขภาพแม่สั่งราคาขอบคุณค่ะแม่ แม่ได้ใช้แม่ได้กิน นะคะเป็นโปรตีนแม่เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ยิ่งชอบนะคะมี4รสชาติค่ะ และราคานี้ อ๋อแน่หรือเห็นไหมล่ะ อีกหนึ่งเซตสุดท้ายแม่ปะ อีกหนึ่งเซตสุดท้ายปะ วันไหว มา อันนี้ มึง search ราคาทั่วไปให้หน่อย ที่อื่นอ่ะ บูมจะสู้ราคาต่อ อีกหนึ่งบ้านเขาเห็นไหมล่ะแม่สองแตกแล้ว
เฮ้ย
ไปได้ โปรตีนแม่จ๋าโปรตีนค่ะ อีกกี่วิอ่ะ30 วินาทีสุดท้ายค่ะ บูมเอาราคามาสู้กัน ของเนี่ยมันดีจนบูมไม่ต้องพูดสรรพคุณเยอะเลยอ่ะ แต่ถ้าแม่อยากรู้แม่ถามได้นะ ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้เลย
ปัญหาตอนนี้
แม่มา
199
ที่อื่นนะ มาดูค่ะกันแดด BOD แม่ กันแดดตัว BOD กดตะกร้าเลยค่ะ สี แม่กันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกเหมือนกันค่ะฮะ ได้สี่หรอ